สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้มางาน lachule นะคะ เปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ ตัว เซรั่มนะคะเซรั่มซึ่งเป็นพิโก้เซรั่มนะคะ วันนี้เปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ แบรนด์ lachule ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ว่ามีอะไรบ้าง อ่า นะคะ ก็วันนี้คึกคักเป็นพิเศษได้ยินเสียงไหมคะ ใครเข้ามาฮัลโหลหน่อยค่ะฮัลโหลหน่อยค่ะ เดี๋ยวเอ่อจะแนะนำผลิตภัณฑ์ ดูว่า เข้ามาจุดแรกนะคะ จุดลงทะเบียน จุดลงทะเบียนได้อะไรอุ้ยได้ กาแฟ นะคะ สี่จี ดูแลในเรื่องระบบเลือดและก็ ตัว ไฟฟุตนะคะ เอ่อน้ำม่วงทะลวงไส้อ่ะแล้วก็ได้ตัวนี้ค่ะ แก้ว แก้วสวยหรู ยี่สิบเจ็ด ปีของ lachule และก็ถุงผ้าค่ะ อันนี้เป็นจุดลงทะเบียนที่น้องๆน่ารักมากนะคะ อ่าต่อไปนะคะ อ่าจะมาดูในเรื่องของ สวัสดีค่ะ โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก แล้วแม่มาป่ะ อ้าวแม่มาด้วย สวัสดีค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ เป็นพิโก้เซรั่มนะคะพิโก้เซรั่มนี้ ช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ เป็นสเต็มเซลล์นะคะ หนึ่งเดียวเลย ตอนนี้ที่ lachule ภูมิใจมากก็คือเป็นสเต็มเซลล์นะคะ สเต็มเซลล์ช่วยดูแลในเรื่องของริ้วรอยค่ะทุกคนนะคะ ซึ่งเอ่อ เป็นริ้วรอยที่เกิดก่อนวัยหรือริ้วรอยจากการ พักผ่อนน้อยดีมากๆเลยนะคะ แล้วเป็นสเต็มเซลล์ที่บอกได้เลยว่าดีมากๆ อันนี้พี่เล็ก ในวัยใกล้ หกสิบแปด แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาในงานของ lachule ซึ่งมีมี บรรดาคนที่เป็น partner lachule นะคะ มาเจอกันที่นี่ แล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก ต่อมาตัวนี้เป็นครีมกันแดด อ่าแล้วก็ผสมรองพื้น ซึ่ง ตัวนี้บอกได้เลยว่า มี ป้องกันทั้งแสงสีฟ้าด้วยนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะทำงานหน้าจอมือถือนะคะ เยอะหรือว่าหน้าจอคอมนะคะ เป็นแสงสีฟ้าหรือบลูนะคะ ตัวนี้เป็นครีมกันแดดซึ่งสามารถใช้แล้วเนียนมากแล้วก็ปกป้องได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านะคะ ป้องกันแสง ยู วี ได้เยอะที่สุดเลยนะคะ ของ lachule ที่ผลิตภัณฑ์ใหม่นี้นะคะ ใช้แล้วจะบอกว่า ซึมเร็วมากนะคะ เพราะพี่เล็กลองแล้ว ซึมเร็วมากๆ แล้วก็ไม่เหนียวหนืดนะคะ ไม่เหนียวหนืดและใช้แล้วจะประทับใจมากๆเลย เพราะว่าทำให้ผิวเนี่ยออร่าขึ้นทันทีเลยจากคนที่ผิวที่คล้ำๆนะคะ ออร่าขึ้นทันที และก็เปิดตัวสบู่ ตัวนี้เป็นสบู่ปิโก้นะคะ น้ำนมม้าหน้าเด็กพิโก้ Whitening Soap ซึ่งใช้แล้ว ผิวเนียน ช่วยในเรื่องของทำให้ผิวอ่อนวัยผลัดเซลล์แบบเป็นธรรมชาตินะคะ จะช่วยให้ผิวเรากระจ่างใส ไร้สิ่งอุดตันนะคะ ตัวนี้หอมมากๆค่ะ หอมแบบกลิ่น aromatherapy นะคะกลิ่น aromatherapy เราจะเห็นเลยว่า ของไม่ดีลาชูเล่ไม่ทำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราการันตี ยี่สิบเจ็ด ปีที่ลาชูเล่อยู่มาในวงการเครื่องสำอางนี้นะคะ วันนี้มีสาวๆสวยๆมากันเยอะมากเลยนะคะ ให้ดู ให้ดูนะคะ เยอะนะคะ แต่ละคน นะคะ ในงานลาชูเล่ อ่านะคะ แต่ละมุมก็มีคนเข้ามากันเต็มเลยนะ น้องปาน อันนี้น้องปาน ปานคนเสริมสวยนะคะ แล้วก็เพื่อนนะคะ มาด้วยกันใช่ไหม มาด้วยกันกับน้องปาน นี่คือใช้มานาน น้องปานใช้มานานเท่าไหร่ละ
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะยี่สิบยี่สิบเจ็ดปีนี่แหละ
โอ้ ดูซิเนี่ยใช้มา ยี่สิบเจ็ด ปี ยิ่งใช้ยิ่งเด็กเห็นเปล่าคะ ใครการันตีได้เลยค่ะว่าลาชูเล่ปลอดภัยไร้สารตกค้าง เมื่อใช้แล้วไม่ทำให้หน้าเราพัง แล้วก็ใช้แล้วยิ่งใช้ยิ่ง สาว เอ่อ ยิ่งใช้ยิ่งเด็กอยากผิวเด็กนะคะ อ่อนวัยไม่มีฝ้า ใช้ลาชูเล่เลยค่ะ บอกได้เลยว่าแนะนำใครไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่า ยี่สิบสอง ปีที่พี่เล็กใช้มา อ่ะ และนี่ น้องอ๋อยนะคะ เจ้าแม่ อ่า น้องอ๋อย สวัสดีค่ะ วันนี้ ความงาม อ่า <laughs> อ่า ศูนย์สุขภาพและความงามก็คือลาชูเล่ค่ะทุกคน
วันนี้ใครว่างมาได้นะคะ
ใครว่างมาได้เลยทั้งวันกลางคืนถึงเที่ยงคืนค่ะวันนี้นะคะ เชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ มาได้เลยนะคะ ก็อ่ามีจุดนี้บ้าง อันนี้เป็น จุดที่ จับ ล้วงเบอร์ล้วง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 รางวัล อันนี้หมุนรางวัล หมุนรางวัลพี่เล็กลุ้นไปแล้วได้ อ่ ได้ค่ะตั้งโทรศัพท์ที่ตั้งโทรศัพท์นะคะ ก็ลุ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รางวัลเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็น พัดลมก็มีด้วย นี่พัดลมมีคนได้ที่มากับพี่เล็กได้ด้วย ได้พัดลมด้วยนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ ก็มาลุ้นๆกันฟรีตลอดงานนะคะ ลาชูเล่จัดแล้ว ไม่มีคำว่าเก็บเงินนะคะ ไม่มีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ อ่า ทุกท่านที่ตามหาครีม แก้ฝ้านะคะ พี่เล็กอยากแนะนำเลยค่ะ เพราะตัวพี่เล็กเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของ เป็นฝ้าหน้าพังมา สิบห้า ปีนะคะ รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย จากการไปลอกหน้าด้วยสมุนไพรนี่แหละค่ะ เลยทำให้หน้าพัง นะคะ หน้าพัง แบบ เอ่อ แห้งแล้วก็ ผิวหน้าเนี่ยเจอปัญหาฝ้าเยอะนะคะ ใครมีปัญหาฝ้านะคะ หรือว่าไม่มีปัญหาเรื่องฝ้า ก็สามารถใช้ลาชูเล่ได้ค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่าทำให้ผิวเราสวยขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวเราอ่อนวัยนะคะ วันนี้ไม่ต้องไปตามหาผลิตภัณฑ์ที่ไหน ลาชูเล่ค่ะ ทั้งปลอดภัย ใช้แล้วผิวเด็กลงจริงๆค่ะ การันตีเพราะมีนวัตกรรมนะคะ ทั้งนาโนและปิโก้มารองรับค่ะนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ลาชูเล่สักครั้ง แล้วคุณจะรู้ว่าการใช้ลาชูเล่ ทำให้ผิวเราละเอียดเรียบเนียน ปิดรูขุมขนทั้งหมดค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็ แนะนำแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่าน